ปัญหาโลกแตกหย่อนย้วย ยานบาน 4 ปัญหานี้ค่ะเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วก็สร้างความกังวลใจให้กับสาวๆเป็นจำนวนมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการหย่อนนะคะก็มีทั้งช่องคลอดที่มันหย่อนนะคะแล้วก็บริเวณนะคะแคมใหญ่ที่มันหย่อนนะคะหรือมีความลักษณะที่มันยานนะคะยานก็คือมันมีตัวผิวหนังนะคะตรงบริเวณนะคะน้องสาวด้านนอกค่ะที่มันยืดออกมาได้เยอะๆนะคะแล้วก็มีความย้วยนะพอยานแล้วมันก็จะมีความย้วยนะคะซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะมันเกิดจากที่เวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะตั้งแต่หลังอายุที่ 25 ปีค่ะฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราก็จะลดลงนะคะและพอฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงค่ะมันก็จะมีความนะคะสูญเสียนะคะบริเวณคอลลาเจนนะคะแล้วก็อิลาสตินต่างๆค่ะทำให้มันมีการหย่อนย้วยยานนะคะตามมานะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะมีวิธีนะคะในการที่จะช่วยค่ะในการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะในขณะที่เรามีปัญหานะคะต่างๆเหล่านี้ค่ะได้นะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครเริ่มมีปัญหานะคะก็ต้องรีบมารักษาค่ะเพราะว่าจะทำให้นะคะไม่ทิ้งนะคะปัญหาให้เยอะนะคะเกินไปนะคะเพราะบางทีค่ะถ้าสมมติเราทิ้งปัญหาที่เยอะเกินไปค่ะการแก้ไขนะคะก็อาจจะ ได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ